คุณพ่อคุณแม่ควรจะทำความเข้าใจถึงเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเด็ก ไม่ได้หมายความว่าเราทำความเข้าใจเพื่อที่จะห้ามเขาได้ถูก แต่ทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ใช้ไปพร้อมกับเขาจุ้ยมองว่าเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว มันก็มีด้านมืด ด้านที่มีปัญหาของมันเหมือนกัน นั่นก็คือเป็นด้านที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็พูดคุยกับลูกๆด้วยความเข้าใจ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าสื่อกันฟังนะคะ รายการซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานของผู้รับทุนค่ะ ซึ่งจะนำเสนอถึงแนวคิดในการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ของโครงการต่างๆ ที่ทางกองทุนให้การสนับสนุนนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวดีๆของผู้รับทุน ที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกวันนี้เราถูกล้อมรอบไปด้วยเทคโนโลยี ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าแทบจะทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งเครื่องแตะบัตร คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า เบื้องหลังที่คอยชักใยสิ่งเหล่านี้ก็คือโค้ดนั่นเองค่ะ แต่ว่าเรารู้จักเข้าใจโค้ดเหล่านั้น หรือก้าวทันเทคโนโลยีมากแค่ไหน เพราะทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ และเปลี่ยนไวกว่าที่เราคิด การ coding เป็นหนึ่งในหลักฐานการเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ จากเดิมที่เคยไกลตัวระดับเป็นวิชาเรียนยากๆ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ไม่บันเทิงนัก ดูยากต่อการเข้าใจ แต่รอบตัวเราก็ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาจากการ coding ทั้งนั้น ตั้งแต่ตื่นยันเข้านอนค่ะ การ coding เป็นพื้นฐานความรู้สำหรับโครงสร้างพื้นฐานที่ปูไปสู่อนาคต ที่ควรจะศึกษาและไม่ควรจะมองข้าม เพราะมันใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นเองค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของโครงการ The MATTER การศึกษาไทยในยุคที่โลกหมุนไปด้วยการโค้ด ซึ่งมีคุณณัชนนท์มหาอิทธิดล เป็นหัวหน้าโครงการค่ะ
การเรียน coding เนี่ยจริงๆ เราเรียนเพื่อจะเข้าใจทักษะนะครับเข้าใจคอมพิวเตอร์ให้มากขึ้น จะเป็นแท็บเล็ตเป็นมือถือเป็นคลาวด์เนี่ยเราต้องการที่จะทราบว่าลึกๆข้างหลังบ้านนะมันทำงานยังไง มันออกคำสั่งยังไงนะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจมันและสามารถใช้งานมันได้อย่างเต็มที่ World Economic Forum เนี่ยเขามีการคาดการณ์กันนะครับว่างานต่างๆของเราเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยคอมพิวเตอร์หรือว่าพวก AI เนี่ยประมาณ 50% แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันจะสามารถสร้างงานใหม่ๆ ที่เราไม่เคยมีมาก่อนเลย ประมาณ 133 ล้านจ็อบทั่วโลก
ส่วนการศึกษาไทยในยุคที่โลกหมุนไปด้วยการโค้ดจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันค่ะ
เราพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเด็กในยุคนี้เขาเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีนำไปสู่การเรียนรู้ที่แตกต่างกันของเด็กยุค 10 ปีที่แล้วแล้วก็เด็กยุคนี้ค่ะ
Coding in Worldwide Education มุมมองการศึกษา coding จากทั่วโลก ด้วยอัตราเร็วของการเปลี่ยนแปลง และอัตราเร่งของเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ทำให้ coding กลายเป็นทักษะสำคัญของศตวรรษที่ 21 ไปโดยปริยาย ในประเทศไทยก็มีความพยายามเติมหลักสูตร coding เข้ามาในห้องเรียนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ท่ามกลางความกังขาถึงความรู้ความเข้าใจ ไปจนถึงความพร้อมที่ไม่เท่าเทียมกันของแต่ละโรงเรียน ก่อนจะเดินหน้าไปกันต่อ เราจึงขอชวนครูจุ้ยกุลธิดา เรืองรุ่งเกียรติ นักวิชาการอิสระที่วิจัยการศึกษาไทยและฟินแลนด์อย่างต่อเนื่อง มาเล่าให้ฟังว่า ทั่วโลกเขามีวิธีการเรียนการสอน coding อย่างไร ให้เกิดประสิทธิภาพ ครูสบายใจและเด็กได้ประโยชน์จริง ๆ ครับ
สิ่งที่ไทย ทำมาตลอดคือแก้หลักสูตรมาตลอดเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้เข้าใจคนหน้างานเวลาเขาทำงานเราพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเด็กในยุคนี้เขาเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีนำไปสู่การ เรียนรู้ที่แตกต่างกันของเด็กยุค 10 ปีที่แล้วแล้วก็เด็กยุคนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรจะทำความเข้าใจถึงเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเด็กไม่ได้หมายความว่าเราทำความเข้าใจเพื่อที่จะห้ามเขาได้ถูกแต่ทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ใช้ไปพร้อมกับเขาจุ้ยมองว่าเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวมันก็มีด้านมืดด้านที่มีปัญหาของมันเหมือนกันนั่นก็คือเป็นด้านที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับลูกๆด้วยความเข้าใจอย่างไรเสียเด็กๆก็ต้องการการไกด์หรือการชี้แนะอยู่บ้างปราศจากการชี้แนะโดยสิ้นเชิงเลยก็จะสร้างปัญหาอีกแบบหนึ่งทักษะที่สำคัญมากๆที่เด็กๆจะต้องมีก็คือทักษะการแก้ไขปัญหาที่มันซับซ้อนยิ่งขึ้นเรื่อยๆและเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเรื่อยๆเขาจะต้องมีทักษะคิดที่นอกเหนือจากจะเป็นระบบแล้วยังต้องเชื่อมโยงภาคส่วนต่างๆสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเพื่อมาแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบระเบียบให้ได้พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆจะต้องมีคือทักษะการปรับตัวเทคโนโลยีใหม่มาเขาต้องเข้าใจบริบทใหม่มาเขาต้องรีบเข้าใจทุกอย่างมันหมุนเร็วเร็วมากอย่างหนึ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่มันคือพื้นที่ของการที่เด็กๆเนี่ยจะได้มีความคิดสร้างสรรค์หรือการได้ล้มลุกคลุกคลานบ้างมันก็จะสร้างทักษะต่อไปในอนาคตให้เขาสามารถไปคิดค้นไปแก้ปัญหาต่างๆได้เทคโนโลยีต่างๆที่ จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ถ้าในเมืองไทยตอนนี้มันจะเรียกว่า coding หรือถ้าชื่อในหลักสูตรเนี่ยมันก็คือวิทยาการคำนวณ ก็คือการคิดเชิงระบบนี่แหละ ดังนั้นมันก็เริ่ม จากประถม ไปจนถึงมัธยม 3 นะคะ ถ้าเราบอกว่ามันเป็นการศึกษาภาคบังคับนะคะ หลักสูตรของฟินแลนด์บอกไว้ชัดเจนนะคะว่าในป.1 ถึงป.2 เนี่ย แค่ให้เด็กๆเนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้สื่อดิจิทัลต่างๆ แล้วก็ programming เบื้องต้น ก็คือพื้นฐานที่ทำให้เด็กเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ย มีทักษะมากพอที่จะแก้ปัญหาวางแผนต่างๆ อย่างเป็นระบบ แต่ในเด็กโตทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ต้องการเครื่องมือที่ซับซ้อนมากขึ้น พอเป็นมัธยมแล้ว ถ้าจะเรียน programming หรือใดๆก็ตามเนี่ยยังไงซะ ก็ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางมาสอนรวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆ พื้นฐานต้องเข้าใจก่อนว่าฟินแลนด์เนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้ว computational thinking ของเขาเนี่ย ก็ให้เริ่มจากโรงเรียนที่คิดว่าตัวเองพร้อม ความพร้อมมาจากการที่โรงเรียนคุยกับท้องถิ่นของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่รัฐได้มอบให้อยู่แล้วในโครงสร้างของฟินแลนด์ก็คือความคล่องตัวในการบริหารจัดการ ในประเทศไทยทำอย่างนี้ยากมาก ถ้านับเฉลี่ยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งประมาณ 11 เดือนเท่านั้น ดังนั้นพอมันเป็นนโยบายที่เรารีบเราเร่งเนี่ย มันเลยทำให้ ความลำบากหนักตกอยู่กับผู้เรียนและผู้สอน เพราะต้องทำตามนโยบายให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ มันจะต้องทำด้วยความเข้าใจว่าโรงเรียนไทยมีบริบทหลากหลายมากๆ ณ ตอนนี้วิธีที่เราใช้ก็คือทุกโรงเรียนทำเหมือนกันเป๊ะๆเลย ซึ่งมันทำให้ความไม่พร้อมยิ่งไม่พร้อมหนักกว่าเดิม ดังนั้น ส่วนที่ต้องแก้ที่ โครงสร้างแก้ที่ระบบก็ไปแก้ที่ระบบ ส่วนที่ต้องเติมใน ความจำเป็นขั้นพื้นฐานก็ต้องไปทำในเรื่องความจำเป็นขั้นพื้นฐานก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็ค่อยพัฒนาไม่งั้นมันก้าวไม่ข้าม ผ่าน ข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็จะเดินต่อไปไม่ได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แกปมันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆ โรงเรียนที่ขาดก็จะขาดไปเรื่อยๆ โรงเรียนที่มีก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าสิ่งที่เราต้องการ ถ้าสิ่งที่สังคมนี้ต้องการจริงๆ ก็คือโรงเรียนในประเทศไทยมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกัน มันก็ต้องค่อยๆไปแก้ปัญหาทีละส่วน แก้ด้วยความเข้าใจปัญหาที่มีอยู่ในโรงเรียนแต่ละแบบ และเรามีหน้าที่พยายามตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายนั้นให้กับนักเรียนในประเทศนี้ ให้เขาได้มีชีวิตได้มีฝันในเวอร์ชั่นที่เป็นของตัวเอง ในแบบที่เป็นของตัวเองให้ได้
เมื่อ coding กลายเป็นทักษะสำคัญสำหรับศตวรรษที่ 21 แล้ว coding ไทยไปถึงไหนในสายตาผู้เชี่ยวชาญ นี่คือคำตอบค่ะ
So the whole idea of computing science in Thailand is not to create programmers. It's really to create an informed citizen who can make decisions and critically think about the world around.
การเรียน coding เป็นวิชาที่ทั่วโลกนั้นให้ความสนใจ พร้อมทั้งให้ความสำคัญในฐานะทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ไทยเองก็เริ่มต้นการเรียนการสอนในชื่อวิชาวิทยาการคำนวณมาแล้วกว่า 3 ปี ในระยะเริ่มต้นนี้ มองซ้ายมองขวา ความพร้อมด้านการศึกษาของเราไปถึงไหน มาฟังความเห็นของคุณแพทยงประดิษฐ์ ผู้บริหารฝ่ายวิชาการของ code.org ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา และเจ้าวิชา coding นี้ พร้อมทั้งคำตอบว่า ทั่วโลกนั้นเขาเรียนวิชานี้กันอย่างไร เหมือนกับประเทศไทยหรือไม่ มาฟังคำตอบแบบ worldwide ไปพร้อมกันครับ
Thailand calls it computing science, but the rest of the world calls it computing, so computing education. So computing science covers coding, it covers digital literacy, and it covers general IT and understanding of how to use computers. But they're also going to learn about the ethics. Why are technologies the way they are? How should they be used? How should they not be used? I think the ideal is that all of these subjects are not by themselves, but all together and integrated. So in the same way, computer science should be integrated with other topics to be the most powerful. So a lot of people think that computing science is all about technology, just the hardware and the software. But really, computing science is about the impact on society as well. Growing up with technology doesn't mean that you actually know technology better. Kids grow up with technology. Will older people be able to teach them technology? And I think growing up with technology and really understanding technology are two different things. So I think, yes, because again, it's not about the using of the technology, it's about understanding a deeper understanding of what it's all about. So there are countries all over the world that have made computing science, coding, computational thinking a very important part of their education system because they understand the impact on their economies as well. So I think the easy answer is economics, but I think the deeper answer is actually student engagement. I think a lot of students find school boring. They, especially in some systems that promote a lot of memorization, they don't find that it's relevant to their lives. And their lives these days is very digital. Everything is digital for students these days. Students should understand what this digital world is about, how to use it properly, but also how to be a participant in it, a creator in it, not just a consumer. I think in Thailand, Thailand realized that something had to happen with the curriculum to stay on the same level as other countries in Asia, but also the world. And I'm actually very happy that Thailand has spent 3 years on it already. So a country like Thailand that has done 3 years of this work really has the opportunity to use computing science as a success story for the Thai education system. And I've spent a lot of time in Thailand working with different groups, and I really think that Thailand has a firm foundation for becoming a worldwide leader in computing science. For sure, students who don't have access to a computer at all are going to be at a disadvantage, and that is really unfortunate. The great thing about computing science is you can learn a lot of these concepts without a computer. And so we call this unplugged computer science, or computer science unplugged. It was actually an idea created by a professor in New Zealand. And the idea behind it is you can do a lot of physical, fun activities that model certain ideas in computer science. And these are important ideas in computer science as well as life. And so you can do a lot of things without a computer. And so we call this computer science unplugged. But for sure, having access to a computer does give you an advantage. So remember, in Thailand, computing science is three things, and only one of those things is computer science. And within computer science, coding is just one aspect of computer science. So the whole idea of computing science in Thailand is not to create programmers. It's really to create an informed citizen who can make decisions and critically think about the world around them. Now, hopefully, some of them do become programmers, but maybe not just programmers for big companies. Programmers who work for their family restaurant and create a website that allows people to order online, food online. Or maybe a farmer who creates a robot for their field that can analyze the rice as it grows and maybe apply different chemicals to the rice based off of an analysis of the health of the plant. And in fact, most of these professions that do require some level of coding expertise are often the highest paid professions in our field. So take, for example, anyone involved in science these days: chemistry, biology, physics, astronomy, all of these things require computing science. So you see this being applied in a variety of fields and across a variety of professions, and not just careers, but also interests as well, just fun interests that have nothing to do with a job. The Thai computing science education community, I think, is very powerful. And so I think that Thailand really, its trajectory is very positive. And I think in just a short amount of time, Thailand will see some great results from all of this work happening right now.
เมื่อ coding คือทักษะแห่งอนาคต เป็นวิชาที่ทุกคนต้องรู้ และควรจะรู้อย่างแท้จริง แต่ว่าคนทุกคนสามารถจะเขียนโค้ดได้จริงหรือไม่ และลักษณะนิสัยของคุณเหมาะกับการจะเขียนโค้ดแค่ไหน เราไปหาคำตอบกันค่ะ
ใครๆก็มีโอกาสเขียนโค้ดได้ ลองมาทำแบบทดสอบที่จะพาคุณไปสำรวจลักษณะนิสัย ว่าคุณใกล้เคียงกับคุณสมบัติของคนเขียนโค้ดแค่ไหน เริ่มต้นด้วยคำถามข้อที่ 1 ถ้างานของคุณเป็นงานที่ไม่มีสูตรสำเร็จ ต้องเจอปัญหาเรื่อยๆ ปรึกษา Google ก็ตอบได้ไม่หมด ปรึกษาเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ก็อธิบายได้แค่หลักการ หน้างานยังไงคุณก็ต้องไปงมต่อเอง คุณจะ A เปลี่ยนงานดีกว่า ไม่ใช่แนวอะ B ก็มาดิครับ มันท้าทายอะใช่เลย หรือ C เป็นแบบนี้บ่อยไหม เดือนละ 2-3 ครั้งก็สู้ตาย แต่มากกว่านั้นขอบายเหมือนกัน ถ้าตอบข้อ B แสดงว่าคุณชอบหรือไม่กลัวที่จะต้องค้นคว้าอะไรบ่อยๆ เพราะการเขียนโค้ดเป็นอะไรที่ต่อให้เก่งมาจากไหน ประสบการณ์เยอะเท่าไหร่ ก็มี error ให้สะดุดได้อยู่ตลอดแทบเป็นเรื่องปกติ คำถามข้อที่ 2 เมื่อเห็นภาพนี้คุณนึกถึงเรื่องอะไรบ้าง พอจะคิดอะไรได้ไหมนะ คุณอาจมองเห็นภาพเป็นเรื่องอะไรก็ได้ มันไม่มีถูกหรือผิด เพราะการทดสอบข้อนี้เป็นการชวนให้คุณคิดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณชอบเพลินกับการคิดอะไรแบบนี้แล้วก็ น่าจะแปลว่าคุณมี soft skill นี่แหละ การเขียนโค้ดต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ต่างจากการเขียนบทความสักชิ้น หรือวาดภาพสักรูป เพราะการเขียนโค้ดคือการใช้ภาษาโปรแกรมมิ่งในการสร้างแอป โปรแกรมหรือเว็บ โดยไม่มีวิธีการที่ตายตัว แต่คุณต้องพลิกแพลงว่าจะเขียนออกมาแบบไหน ภายใต้เงื่อนไขอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด คำถามข้อที่ 3 เมื่อคุณอยู่ในการแข่งขันวิ่ง 400 เมตร ถ้าคุณเพิ่งวิ่งแซงคนที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 2 ตอนนี้คุณอยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบคือข้อ B คุณอยู่ที่ 2 เพราะคนที่ 2 เมื่อกี้เขาได้ย้ายลงไปอยู่ที่ข้างหลังแล้วไง คำถามข้อนี้เป็นการทดสอบเรื่องของการใช้ตรรกะ เพราะคอมพิวเตอร์จะเข้าใจอะไรที่เป็นตรรกะเท่านั้น ต่อไปคำถามข้อที่ 4 ให้ลองหาจุดต่างของสองภาพนี้ดู มีทั้งหมด 4 จุด ข้อนี้เป็นการชวนให้ฝึกว่า คุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียดแค่ไหน ถ้าคุณชอบเล่นจับผิด หรือช่างสังเกต คุณมีแนวโน้มจะไปได้ดีกับ coding เพราะ coding เป็นงานที่ต้องใส่ใจในรายละเอียด บางครั้งหากมีตัวอักษรผิด หรือเกินมาแค่ตัวเดียว ก็ทำให้โค้ดที่คุณเขียนอยู่หยุดทำงานไปซะดื้อๆ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะสังเกตเห็นสาเหตุของปัญหาได้ง่าย และแก้ไขได้เร็วนั่นเอง มาถึงคำถามข้อที่ 5 อยู่ๆวันนี้หัวหน้าก็มีงานใหม่ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณจะ A ปฏิเสธไปตรงๆ ก็ฉันเชี่ยวชาญด้านอื่นนี่นา B แอบไปขอเพื่อนที่ถนัดสิ่งนี้ช่วยทำให้ C รับมาก่อน ต้องมีทางทำได้แหละ D จัดมาค่ะ แต่อาจต้องขอศึกษาก่อนนะ ถ้าตอบข้อ C หรือ D เป็นไปได้ว่า คุณเป็นคนที่มีใจรักการเรียนรู้ coding เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดก็มีใหม่เรื่อยๆ ถ้าอยากจะเขียนโค้ดให้รุ่ง ความรักในการเรียนรู้จำเป็นมากๆ ถ้าคุณสนใจในการเขียนโค้ดจริง คุณไม่จำเป็นต้องจบเฉพาะทางด้านนี้ หรือต่อให้ไม่เก่งคณิตศาสตร์ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะทุกอย่างมันฝึกฝนได้ แต่ยิ่งถ้าคุณมีลักษณะนิสัย หรือ soft skill เหล่านี้มากเท่าไหร่ เช่น ชอบการค้นคว้า มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนมีตรรกะ ใส่ใจในรายละเอียด รักในการเรียนรู้ และชอบแก้ปัญหา ก็มีความเป็นไปได้ว่าการเขียน coding จะเป็นอะไรที่ใช่และไม่ยากเกินไปสำหรับคุณ
Coding คือทักษะแห่งอนาคต ที่ยิ่งดูยิ่งสนุก ยิ่งได้เรียนรู้ก็ยิ่งอยากที่จะรู้มากขึ้นมากขึ้น ซึ่งโครงการ The MATTER การศึกษาไทยในยุคที่โลกหมุนไปด้วยการโค้ด ได้ผลิตผลงานทั้งในรูปแบบคลิปวิดีโอจำนวน 10 คลิป อินโฟกราฟิก รวมทั้งบทความเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ และ Facebook The MATTER นอกจากนั้นยังมีงานเสวนา Coding is the MATTER การศึกษาไทยในยุคที่โลกหมุนไปด้วยการโค้ด และอีบุ๊กสรุปภาพรวมของโครงการ ในตอนนี้ปิดโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นที่น่าพอใจจากทุกกลุ่มค่ะ และมีการแสดงความคิดเห็นที่สามารถจะต่อยอดเนื้อหาของทางโครงการได้ต่อไปค่ะ ข่าวปลอมหรือ fake news แพร่หลายในสังคม สร้างความเข้าใจผิด ที่ผ่านมาในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ข่าวปลอมที่สร้างความตื่นตระหนก และผลกระทบในวงกว้างนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นอกจากตัวกฎหมายที่จะมาช่วยต้านข่าวปลอมในโลกออนไลน์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือการให้ความรู้แก่เยาวชนและประชาชน ให้รู้จักตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร ก่อนแชร์ในโซเชียลมีเดีย และเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าณปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดียนับว่าเป็นเรื่องสำคัญและใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน โดยการรับเนื้อหาในโซเชียลมีเดียมีทั้งคุณและโทษ ถ้าหากขาดสติและขาดความตระหนักรู้เท่าทันสื่อ อาจจะมีประชาชนและเยาวชนตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้โดยง่าย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียรวดเร็วจนบางครั้งเกินการควบคุม และนอกจากนี้ยังได้ตระหนักถึงผลเสียของโลกโซเชียลมีเดียแก่เด็กและเยาวชน จึงได้ให้การสนับสนุนในการสร้างสรรค์การ์ตูนแอนิเมชันปังปอนชวนเพื่อนสร้างสรรค์สื่อปลอดภัย ที่สอดแทรกเนื้อหาเท่าทันสื่อในรูปแบบของการ์ตูนที่มอบทั้งความสนุกและก็ความรู้ไปพร้อมๆกันครับ ด้วยคาแรคเตอร์ของปังปอนนับว่าเป็นคาแรคเตอร์ของเด็กไทยที่มีความสดใส ร่าเริง สนุกสนาน ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน แอนิเมชันชุดนี้ปังปอนจะพาไปท่องโลกแห่งการสร้างสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม นอกจากแอนิเมชันแล้วก็ยังมีมิวสิกวิดีโอเพลงดูให้ดีที่ยกทัพตัวละครสุดน่ารักในการ์ตูนปังปอนมาโยกย้ายกับจังหวะเพลงแสนสนุก ที่เนื้อเพลงนั้นสะท้อนถึงพฤติกรรมในโลกโซเชียล เทคนิคพิเศษแบบ VR 360 องศา พร้อมกับการปรากฏตัวของ 6 ไอดอลจากเพจ Facebook ชื่อดัง อย่างเพจจุกกู้ เพจ Little Monster เพจรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิ เพจทหารม้าโยโกฮาม่า เพจหมอแลบแพนด้า และเพจ Low Cost Cosplay ที่มาร่วมกันสร้างสีสันในมิวสิกวิดีโอตัวนี้ด้วยครับ ท่านสามารถรับชมแอนิเมชันปังปอนชวนเพื่อนสร้างสรรค์สื่อปลอดภัยทั้ง 6 ตอน และมิวสิกวิดีโอเพลงดูให้ดีได้ที่ Facebook และ YouTube Channel ปังปอนคลับ สื่อแอนิเมชันปลอดภัยและสร้างสรรค์ ปลูกฝังการรู้เท่าทันสื่อ
เราสร้างทักษะให้เขาตอนนี้ เขาจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วันหนึ่งเขาอยากจะใช้ขึ้นมา เขาจะมีทักษะตัวนี้ติดตัว ถึงแม้จะไม่เก่ง แต่ก็สามารถปัดฝุ่นเอากลับขึ้นมาใช้ได้ เป็นการสร้างทางเลือกให้เขาในอนาคตอะค่ะ เขาอาจจะยังมองไม่เห็นหรอกค่ะว่าเราสร้างอะไรไว้ให้เขาได้บ้าง แต่ว่าถ้าอนาคตเขาจะได้ใช้ตรงนี้ เขาอาจจะนึกถึงเราว่าเออโชคดีนะที่พ่อแม่ปูไว้ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียน coding ถือเป็นการปูพื้นฐานทักษะแห่งอนาคต ที่พ่อแม่หลาย ๆ คนส่งเสริม และสนับสนุนให้ลูก ๆ ได้เรียนรู้นะคะ เพราะไม่ใช่แค่อาชีพโปรแกรมเมอร์ แต่ทุก ๆ สาขาอาชีพก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานทั้งนั้นค่ะ การมีความรู้ด้านนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นสะพานที่สามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เด็กๆ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่จะเป็นคนเลือกค่ะว่าเราชอบหรือถนัดสิ่งไหนมากที่สุดค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามโครงการดีๆที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนแบบนี้ได้อีกนะคะ ในรายการเล่าสื่อกันฟัง ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางช่อง PSI สาระดีช่อง 99 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ